I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weak.
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องทุกท่านนะครับพบกับผม CNP เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฟุตบอลประจำวันที่ 23 มกราคมนะครับวันนี้ครับพรีเมียร์ลีก day เช่นเคยนะครับ4คู่นะครับแต่ก็ต้องย้อนกลับไปที่เมื่อวานนะครับที่ให้ไป4คู่นะครับคู่แรกก็คือวางแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าก็ชนะเอเวอร์ตันไป0-1นะครับส่วนทางด้านของ คู่ที่2นะครับแมนยูนะครับแมนยูก็เรียกได้ว่าเป็นนาทีบาปนะครับชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป1-0นะครับส่วนทางด้านของคู่ที่3เนี่ยวางวูฟแฮมตันนะครับวูฟแฮมตันก็บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดได้1-2นะครับส่วนทางด้านของคู่สุดท้ายครับเรียกได้ว่า ช็อกนะครับผม ก็ครับแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้ก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป1-1นะครับผมเสียดายมากเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับคู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับไบรตันไป1-1ในพรีเมียร์ลีกนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับชนะ3เสมอ2นะครับนัดล่าสุดก็ชนะอาร์เซนอลไป2-0ในคาราบาวครับนะครับผมก็ต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนี่ดูดีกว่าเยอะพอสมควรในหลายๆด้านนะครับแม้ว่าอาจจะเป็นรองในเรื่องของสภาพความพร้อมแล้วก็อาการกรอบล้านะครับหลังกำศึกหนักต่อเนื่องนะครับแต่ด้วยศักยภาพของขุมกำลังที่จัดว่าโหดไม่น้อยนะครับจึงทำให้วันนี้มีแนวโน้มเก็บ3คะแนนกลับออกไปสูงนะครับแถมผลงาน2นัดท้ายทุกรายการก็สามารถคว้าชัยนะครับแล้วก็ยิงไม่ยั้งเท้ารวมทั้งสิ้น5ประตูแบบไม่เสียกับคู่แข่งเลยนะครับ ดูเหมือนขุมกำลังเซตนี้จะเริ่มจูนเครื่องกันติดนะครับแล้วก็มั่นใจในทีมเวิร์กกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับฉะนั้นไม่แปลกที่เลทจะเปิดมาเอียงขวาขนาดนี้นะครับส่วนทางกับเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยที่ฟอร์มในลีกนี่ก็เขาเรียกว่ายังลูกผีลูกคนนะครับชนะเพียงครั้งเดียวตลอด5นัดหลังสุดนะครับแล้วก็โดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ9ลูกเลยนะครับปิดท้ายด้วยสถิติการพบกัน4ครั้งที่ผ่านมาก็เป็นฝ่ายปราชัยเละเทะทั้ง4ครั้งนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลชนะแน่นอนนะครับลุ้นแค่เม็ด2ฉีกราคาขาดแค่นั้นเลยนะครับฉะนั้นเกมนี้ต่อลิเวอร์พูล 1.0 นะครับ เอาแน่นอนนะครับผมคู่ที่2นะครับ อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบอร์ลี่นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับก็นัดล่าสุดก็แพ้กับลิเวอร์พูลไป0-2ในคาราบาวครับนะครับผมทางด้านของเบอร์ลี่นะครับเสมอ1แพ้4เลยนะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับฮัดเดอร์ฟิลด์ไป1-2ใน FA ครับนะครับผม ก็เรทวันนี้เปิดมาเอียงซ้ายเข้าทางเจ้าบ้านอาร์เซนอลแบบนี้ก็สงสัยจะหวานเจี๊ยบนะครับแม้ว่าสภาพความพร้อมของทีมจะยังมีปัญหาผู้เล่นหายไปหลายรายนะครับแต่การได้กลับมาลงบู๊และยังเย่าต่อเนื่องเนี่ยหลังแพ้ลิเวอร์พูลใน ศึกคาราบาวคัพ 0-2 เนี่ยก็น่าจะเป็น ตัวกระตุ้นเรื่องเครื่องชั้นดีนะครับให้กลับมาปลดล็อกกำชัยในคืนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าสถิติ 9 เกมลีกในเอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ยก็แพ้กับแมนซิตี้แค่ 1-2 เท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยชนะไปเนาะ7ครั้งนะครับแล้วก็ซัดรวมกันทั้งสิ้น 18 ประตูเลยทีเดียวนะครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่เนี่ยที่ปัจจุบันนี้รั้งบ๊วยนะครับด้วยผลงานแพ้ 3 จาก 4 หนท้ายในลีกแบบไม่ชนะใครเลยนะครับแถม2นัดหลังสุดเนี่ยโดนคู่แข่งเจ้าบ้านกดไปเกมละ3ลูกอีกด้วยนะครับเรียกว่าการบู๊นอกสถานที่นี่คือจุดอ่อนสำคัญในฤดูกาลนี้นะครับผมฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่ายแล้วครับยังไงก็ต้องต่ออาร์เซนอลสถานเดียวนะครับลุย คู่ที่3นะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของเลสเตอร์นะครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับนัดล่าสุดก็แพ้กับสเปอร์ไป2-3ในพรีเมียร์ลีกนะครับทางด้านของไบรตันนะครับชนะ1เสมอถึง4นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับเชลซีไป1-1นะครับก็วันนี้มีโอกาสไม่น้อยนะครับที่เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์เนี่ยจะยัดเยียดความปราชัยให้กับคู่แข่งรายนี้นะครับเพราะอย่างน้อยสถิติใน King Power Stadium นะตลอด4หนลีกท้ายก็สามารถกำชัยได้ถึง3ครั้งนะครับแล้วก็แพ้แบบเดือดแบบที่ไม่ควรเกิดขึ้นให้กับสเปอร์ไป2-3นะครับแต่นั่นก็ทำให้เกมรุกเนี่ยกดไปเหนาะๆ11ประตูเลยทีเดียวนะครับดูเหมือนว่าการให้เวลากับแพสสันดาก้าเนี่ย ได้โอกาสลงสนามมากขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าจะช่วยคืนความมั่นใจกับฟอร์มอันร้อนแรงกลับมาได้พอสมควรนะครับสอดคล้องกับทีมอย่างไบรตันเนี่ยที่ระยะหลังนี่เน้นหนักไปทางเสมอส่วนมากนะครับโดยเสมอ3จาก5หนท้ายในลีกนะครับแล้วก็ รักษาคลีนชีทได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าโอกาสจบเสมอมีสูงที่สุดนะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกผู้ชนะเนี่ยยังไงก็มองว่าเจ้าถิ่นนี่มีภาษีดีกว่านะครับฉะนั้นเกมนี้วางเลสเตอร์ซิตี้นะครับบอกเลยว่าจิ้งจอกสยามผงาดนะครับผม คู่ที่4นะครับเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสเปอร์นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของเชลซีนะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับไบรตันไป 1-1 ในพรีเมียร์ลีกนะครับทางด้านของสเปอร์นะครับชนะ3แพ้2ครับนัดล่าสุดก็ชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป3-2แบบเรียกได้ว่าช็อกนะครับ ก็หลังจากชนะ เลสเตอร์มาได้ก็คือขวัญกำลังใจกลับมาเต็มเปี่ยมนะครับสำหรับทางด้านสเปอร์นะครับ เป็นอะไรที่ พูดไม่ออกนะครับเกมที่ผ่านมาของเลสเตอร์กับสเปอร์นะครับแล้วนั่นก็ทำให้สเปอร์เนี่ยยังไม่แพ้ใครตลอด 9 เกมลีกที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมกันทั้งสิ้น 17 ประตูเลยทีเดียวนะครับแม้โจทย์วันนี้ค่อนข้างจะโหดหินนะครับเพราะว่าต้องทำศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับกับคู่ปรับอย่างเชลซีทว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านโดยเฉพาะเกมลีกเนี่ยก็ไม่ชนะใครยาวนานถึง 4 นัดซ้อนแล้วนะครับแถมไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้เลยสักเกมเดียวนะครับนอกจากนี้ยังมีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นที่เจ็บแล้วก็ติดโควิด -19 นะครับแล้วก็รับใช้ทีมชาติเข้ามาป่วนอยู่หลายรายนะครับฉะนั้นไม่แปลกที่สเปอร์เนี่ยจะมีลุ้นแชร์แต้มกลับออกไปนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจากเรทกับโมเมนตัมของทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับเกมนี้แนะนำให้ลองสเปอร์รอรับซับนะครับผม 0.75 ขอวางสเปอร์นะครับผม ก็ 4 คู่นะครับที่ให้ไปวันนี้เป็นการวิเคราะห์เป็นแนวทางให้เพื่อนได้รับฟังกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามกันได้นะครับหรือว่ากดแอดไลน์มาที่ slbs30 นะครับหรือว่ากดคลิกได้ที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับมาร่วมกันพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะฟุตบอลนะครับแจกทีเด็ดฟุตบอลทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันนะครับลุย